เรื่องเด่นคนดังสวัสดีค่ะ เดาได้ไม่ยากประธานาธิบดีเซเลนสกี้กับปูติน ใครจะถูกเด็ดหัวก่อน รัสเซียตอบกลับหลังเซเลนสกี้ตั้งข้อสงสัยปูตินยังมีชีวิตอยู่ไหม สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมาที่บล็อกพูดได้บายข้าวน้อยได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับคำพูดของเซเลนสกี้ที่มีการพาดพิงถึงประธานาธิบดีรัสเซีย โดยเนื้อหาในบล็อกระบุว่า จากเมื่อครั้งการประชุม World Economic Forum ที่เมืองดาวอส ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ วลาดิเมียร์ เซเลนสกี้ ประธานาธิบดียูเครน ได้กล่าวในวิดีโอลิงก์เกี่ยวกับการยังมีชีวิตอยู่ของผู้นำรัสเซียในขณะนี้ โดยเซเลนสกี้กล่าวว่าเขาสงสัยว่าใครคือคนในรัสเซียที่ควรจะเจรจาด้วยในตอนนี้ เขาไม่รู้ว่าใครคือผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจ พูดคุยเรื่องยุติสงครามและตอนนี้เขาก็ไม่แน่ใจว่าในรัสเซีย ใครเป็นคนตัดสินใจ ใครมีอำนาจ ก่อนที่รัสเซียจะเจรจาหรือพูดคุยกับผู้นำยุโรป รัสเซียควรหาใครสักคนก่อนที่จะเสนออะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อเจรจา จริงๆแล้วก็คือเซเลนสกี้เขาไม่แน่ใจในการมีชีวิตอยู่ของวลาดิมีร์ปูตินในตอนนี้นั่นเอง ด้านดมิทรี เปสคอฟ โฆษกทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียได้ออกมาตอบโต้คำปราศัยของเซเลนสกี้ทันทีค่ะว่าเซเลนสกี้ชอบที่จะได้ยินว่าไม่มีวลาดิมีร์ปูตินอยู่ในรัสเซีย เขาจึงพูดออกมาแบบนั้น แต่เซเลนสกี้เองนั่นแหละที่รู้ดีถึงการมีอยู่ของปูตินและรัสเซีย หลังจากที่ผู้โพสต์ได้เผยแพร่ข้อความนี้ออกไป ก็มีชาวโซเชียลออกมาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากค่ะ เช่น สงครามอาวุธ สงครามข่าวสาร ไม่เว้นแม้แต่สงครามคารม ตบท้ายด้วยลูกอ้อนนาโต้ และโต้ได้เฉียบมาก การทูตฝีปากคม เซเลนสกี้นั่นเองแหละ ที่รู้ถึงการมีตัวตนของปูตินและรัสเซีย และที่เด็ดที่สุดค่ะ คอมเมนต์ที่บอกว่า พี่กี้ไม่สงสัยการมีชีวิตอยู่ของตัวเองบ้างหรอ ในขณะที่ล่าสุดค่ะ ยี่สิบสาม มกราคม หกหก ดร.ปฐมพงษ์ โพประสิทธินันท์ นักวิชาการทางบูรพคดีศึกษามหาวิทยาลัยมหิดล ได้ออกมาเผยแพร่ข้อมูลที่สำคัญผ่านการโพสต์ลง Blockdit หลายข้อความน่าสนใจต่อเนื่องกันค่ะ บอกว่าดวงเซเลนสกี้อาจจะใกล้ถึงฆาตแล้ว ผู้อำนวยการองค์การ ซี ไอ เอ ดอดไปพบกับเซเลนสกี้ด้วยตัวเอง แล้วก็บอกตรงๆว่าหน่วยงานของเราอาจจะไม่สามารถคุ้มครองคุณได้แล้ว เวลาพูดต่อหน้าเซเลนสกี้ก็หมายความว่าศัตรูคือรัสเซียอาจจะสังหารเซเลนสกี้ได้ทุกเมื่อ แต่ในความเป็นจริงหน่วยงาน ซี ไอ เอ อาจจะลอบสังหารเซเลนสกี้เสียเอง แล้วแต่งตั้งให้คนใหม่บริหารยูเครนต่อไปแทนก็ได้ เซเลนสกี้เป็นชาวยูเครนที่ทรยศต่อประชาชนยูเครน เพราะว่าได้ผันตัวไปเป็นหุ่นเชิดอเมริกาเต็มตัว แล้วก็เปลี่ยนประเทศยูเครน จากที่วางตนเป็นกลางมาเป็นศัตรูของรัสเซีย เป็นแหล่งวิจัยอาวุธชีวภาพของอเมริกาเพื่อทำลายรัสเซีย เขากลุ่มความลับต่างๆของอเมริกาที่ส่งคนเข้าไปปฏิบัติการในยูเครนเอาไว้มาก หน่วยงาน ซี ไอ เอ อาจจะกลัวว่าเขาจะถูกรัสเซียจับได้ และนำไปเค้นความลับกระมัง อันนี้แค่เดานะครับ
หนังสือที่คนไทยต้องอ่าน รานอริราชพ่าย จักรีวงศ์คงอยู่คู่ไทย ผู้คิดร้ายต้องพ่ายมลายสิ้น เก้า บทความ เก้า นักเขียน จองด่วน โปรโมชั่นเฉพาะพรีออเดอร์ หนึ่งพัน เล่มแรก แถมฟรีเสื้อยืด หนึ่ง ตัว ในราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม